ให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม ฉันขอเป็น
เก่งมากเก่งมากเฮ้ยน่ากินนะ อย่าทำเป็นเล่นนะ ถ้าเกิดมีคนสละสิทธิ์ผมขอรับประทานด้วยตัวเอง ไข่มุกบุก โอ้ Ochasan บิวกิ้นสมูทตี้ ห้าแก้วแล้วนะฮะ ได้อันนี้คาราเมลคาราเมลนะทางด้านขวา โอ้ โอ้พอแล้วมั้ง หวานนะ เลื่อมเลยนะเออ เป็นคนทำเมนูนานเหมือนกันนะ <laughs> ปั่นนี่คือปั่นรอไว้ ปั่นรอไว้นะฮะ นี่ จริงๆนอกจากสมูทตี้แบบนี้แล้ว Ochasan ก็ยังทำได้อีกหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ กินกับน้ำแข็งนี่ผมว่าดีสุดละ อร่อยเย็นนะฮะบ่อยดิเวลาถ่ายรูปลง story ก็คือทำเอง อ่าสูงอีกกินสูงอีกสูงกว่านี้เอาสูงกว่านี้ พี่ขอโทษพี่ขอโทษผมเองผมเองอย่าโทษน้องเลย อ่ะงั้นคราวนี้เอาความสูงพอประมาณแล้วกัน <laughs> เออ <laughs> สองกระป๋องเสร็จปุ๊บก็ น้ำแข็งนะฮะ เอ special เมนูวันนี้ อ่า หลังจากนั้นก็ ปิดฝาแล้วก็ปั่นได้ เอกเครื่องปั่นแป๊บ โอเคโอเค ปั่นไป อ่าโอ้กะเวลาได้พอดีมากๆจากนั้นเราก็จะเทลงไปนะครับในแก้วที่เราตกแต่งไว้แล้วด้วยไข่มุกของ Ochasan นะครับนี่เทมันลงไป อ่า นี่แหละ ปิดท้ายด้วยวิปครีมแล้วก็ช็อกโกแลต แรงอีกเขย่าแรงอีกอย่างงี้ <laughs> test อันนี้ test ก่อน test drive ก่อนปื๊ด อ่ะมาละมาละ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแรงเหมือนกันนะ โอ้โห เต็มคราบ เต็มคาราเบล โอ้ อันนี้คือแถมหมดไม่สนลูกใครละอันนี้โอ้แรงมือของเขานี่โอ้กล้ามเนื้อนี่คือเห็นเลยนะว่าใต้สูทตัวนี้ biceps นี่มาละ โอ้ คือไปฟิตเนสทุกวันเพื่ออีเวนต์วันนี้เลย เพื่อมาบีบช็อกโกแลต เอาล่ะอร่อยแน่นอนนะฮะ อิ่มตั้งแต่วิปครีม สงสารคนได้แก้วนี้ไหม เทวิปครีมเยอะพิเศษอ่าโรยอ๋อโอ้โห โหตกพื้นเต็มเลย โรยเข้าไป โรย โรยด้วย sprinkle เฮ้ยน่ากินนะ แต่ผมต้องกลับไปทำกินเองที่บ้านบ้างละสำหรับ Ochasan บิวกิ้นสมูทตี้
ไม่มีใครได้เห็น การเดินทางครั้งนี้จะสวยงามขอเพียงเธอจับมือกับฉันไปการเดินทางครั้งนี้จะสดใสแค่เพียงเธอเดินไปกับฉัน การเดินทางครั้งนี้จะงดงามขอเพียงเธอเดินไปกับฉัน จะไกลแค่ไหนหรืออันตรายแค่มีเธอข้างกาย